วดลนะครับขอบคุณหนึ่งร้อยบาทจากบอมแล้วก็ขอบคุณสองร้อยบาทจากเก้านะโอเค คอร์สสาม costume นักบินอวกาศสมัครเล่นเกต้าสามอ่ะโอเครับรางวัลเดี๋ยวกักขังคือเหี้ยอะไรวะ อ๋อกักขังคือฟองสบู่กูตกใจกักขังคืออะไร ไม่ได้รับ ยกเว้นเกณฑ์หิมะกักขังโอเคถูกรับปึ๊บ กู กูหลอนเลยกักขังเหี้ยอะไรวะ มาไปเจาะรูก่อนเซตที่สาม เสียร้อยเพชรแป๊บหนึ่งนะ ปั๊บแล้วก็สำรับใหม่ เพิ่มร้อยเพชร อ่าฮะ โอเค ฮะ ทำไมอะคอสคอสเลยหายไปวะ เดี๋ยวนะ คอสตูมหายเหรอ อันนี้คอสเกหิมะ แป๊บนึงนะงงว่ะอยู่ดีก็งง แป๊บนึงนะ อันนี้คอสสองอ่า เฮ้ยคอสหนึ่งหายเหรอ เฮ้ยคอสหนึ่งหาย คอสหนึ่งหายไอ้เหี้ย อุ้ยคอสหนึ่งหาย เฮ้ย คอสหนึ่งหายอ่ะ คอสหนึ่งหาย เดี๋ยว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  คอสหนึ่งหาย เฮียละ คอสหนึ่งหายครับทุกคน คอสหนึ่งหาย เอ้ากูทำไงอะทีเนี้ย เชี่ย มีรูนด้วยนะ หนึ่งหายจริง ข้อหนึ่งหาย เนี่ยหายไปแล้วอ่ะ เลือกสำรับเลือกสำรับ หรือว่ามีสี่วะ เฮ้ยข้อหนึ่งหายอ่ะทำไงอ่ะ ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็คอร์สได้หายไปแล้วนะครับคือ อยู่ในคอร์สตอนนี้นะครับ Gm ครับ ผม ตอนแรกผมอยู่ในคอร์สที่สองใช่ไหมอยู่ในช่องที่สองใช้ช่องที่สองอยู่แล้วก็เจาะช่องที่สามเพิ่มช่องที่สองหายไปครับแต่หนึ่งยังอยู่ทีนี้ เรามาดู เจ วัน นะครับ ผมได้ทำการลองกับ Evo เจ วัน นะ ตรงไหนวะ เจ วัน จะสักครู่นะครับ Gm Gm ไม่ได้จดตรง เจ วัน ไว้ว่ากี่นาที <coughs> ตอนนี้ผมได้เครียดมากเลยครับผมได้ส่งอีเมลไปแล้วนะ ทาง Live Shop Summer นะครับ เจ วัน อยู่ไหนนะสักครู่นะครับ Gm สักครู่นะครับ Gm ผมเสียเพชรเจาะรูไปประมาณ สี่ห้าร้อย เพชรเลยนะ Gm เพชรผมอะ แถวนี้ว่า เจ วัน กิจนี่ เจ วัน แถวนี้ อ่ะเริ่ม อ่ะอัดต่อนะครับทุกคนอัดต่อนะครับ Gm Gm ดูดีๆนะครับนี่เดี๋ยวจะทำการตั้งเด็กไว้ที่ เจ วัน นะทำ เจ วัน และ เจ วัน ไม่หายครับแต่เจต้าหายนะครับ หายเดี๋ยวแม่งหาย มันก็เจาะเดี๋ยวเดี๋ยวยอมเสียสักสองร้อยเพชร อ่ะเจาะ อี โว อี โว นี่เลย เอ่อ อหนึ่งน่าจะเยอะเราใส่ใส่อหนึ่งไปดิ ไหนลองเจาะดิมันจะหายไหม เดี๋ยวพี่ปิดหน้าตัวเองก่อน ได้เอาคลิปไปลง ไม่ใช่อันนี้ปิดหน้าตัวเองก่อนแป๊บนึงนะ วิดีโอ capture วิดีโอ capture วิดีโอ capture อ่ะปิดหน้าตัวเอง อันนี้คือ อันนี้คือหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ หนึ่งร้อยเพชร เป็นสอง อ่ะอันนี้เป็นสอง สองที่สี่แปดวิ อ่ะเป็นสองใช่ไหม เป็นสองละอ่ะ ไม่ อ่ะเลือกสำรับก่อน อ่ะลองใส่อหนึ่งใส่สองดิ แล้วลองเจาะอีกรูดิเป็นไงวะ อ่ะเป็นเป็นสองละ อ่ะเอาเอาเอาอหนึ่งใส่อีกอันหนึ่งอ่ะอยากรู้จริงๆก็เป็นยังไงมันจะเป็นยังไงวะ อ่าทีเนี้ย ทีเนี้ยถ้าเจาะอันที่สามแล้วอันที่สองหายไปคือชัดเจนไอ้เหี้ยบั๊กไอ้สัตว์ อ่ะนี่พี่จะเจาะสามนะมาเก้า อันนี้เจาะสามนะอ่ะเจาะสาม เจาะ เป็นไงอะ เอาเป็นสาม เอานี่ไงเป็นสาม นี่ไง เอาเชี่ยอะไรเนี่ยนี่ไงเป็นสามช่องหนึ่งสองสาม แล้วหนึ่งแล้วแล้วแล้วยังอยู่ หนึ่งกับสองยังอยู่อะไรอ่ะ คือกูผิดใช่ไหมเมื่อกี้ อะไรอ่ะทุกคน Gm ครับ เสียเพชร ไป ทั้งหมด ห้าร้อยเพชรครับ หรือไม่ไม่สี่ก็ห้าร้อยนะประมาณนี้เพื่อเพื่อลองเจาะดูนะว่ามันจะหายไหมตอนแรกว่าจะไปลองกับวินเทอร์นะแต่ไม่กล้าวินเทอร์มีสองคอร์สนะครับไม่กล้าเจาะวินเทอร์กลัวหายนะครับ อืม ก็ วาน Gm ครับ นะถ้าได้ไม่เห็นคลิปนี้นะครับ วานครับ ทำให้ทีส่งอ่าส่ง อะไรวะส่งเป็นอ่าส่งแจ้งปัญหาไปทางไลน์ customer เรียบร้อยแล้วครับ อืมแต่ว่า ไม่ได้แนบรูปครับ นะ ก็วานครับวานช่วยทีนะครับหรือถ้าใครมาเห็นคลิปนี้นะครับก็ ช่วยบอกช่วยระวังนะครับอย่าเจาะช่องที่สามนะน่ากลัวนะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับโอเค